อ่าครับคราวนี้มาถึงกับตัว Galaxy Tab สิบจุดหนึ่ง กันบ้างนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยก็ถือว่าเป็นตัวที่ถูกต่อยอดมาจากตัว Galaxy Tab ขนาด เจ็ด นิ้ว นะฮะ ก็ตัว ยู ไอ เนี่ยก็ยังเป็นตัว Honeycomb สามจุดศูนย์หนึ่ง สามจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับตอนนี้ แต่ว่า Samsung บอกว่า ตัวที่ขายเนี่ยจะเป็นตัว Android สามจุดหนึ่ง มาให้เลยในประเทศไทย ซึ่งกำหนดวางจำหน่ายของตัว Galaxy เอส สอง แล้วก็ตัว Tab สิบจุดหนึ่ง เนี่ยยังไม่ถูกกำหนดยังไง ยังไม่ถูกกำหนดเวลาที่จะวางจำหน่ายอย่างแน่นอนนะครับ ในงาน Thailand Mobile Expo ที่จะถึงเนี่ยก็ยังเป็นเพียงแค่การจองอยู่เท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวมาดูตัวฮาร์ดแวร์กันนะครับ นะครับ ปุ่มฟังก์ชันต่างๆเนี่ยในการควบคุม Tablet เนี่ยอยู่ด้านบนทั้งหมดนะครับ นี่เทียบอย่างนี้นะครับ มาเป็นคลิกขึ้นมาเป็นอย่างนี้ ตัวนี้เป็นปุ่มเปิดปิด แล้วก็เร่ง volume ตัวพอร์ต หูฟังขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ช่องใส่ ช่องใส่ซิมนะครับ ตรงนี้ ตัวนี้เป็นตัวที่ support สามจี ด้วยนะครับ ก็ตัวด้านบนนี้ก็ถ้านึกถึงก็เหมือนกับตัว Acer Iconia Tab เอ ห้าร้อย นะครับ ลักษณะการวางปุ่มจะคล้ายๆกัน นะครับ มาถึงตัวด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลำโพง นะครับ เหมือนกับตัว BlackBerry Playbook ที่เจาะลำโพงมาไว้อยู่ ด้านด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ ตรงนี้อีกด้านเป็นลำโพงเหมือนกันนะครับ ไม่มีปุ่มอย่างอื่น นะครับ มาถึงด้านล่าง ด้านล่างตรงนี้เป็นพอร์ตเฉพาะของ Samsung ที่จะเอาไว้ต่อกับคีย์บอร์ด docking ตรงนี้ยังไม่มีข้อมูลว่าคีย์บอร์ด docking เนี่ยจะขายรวมหรือว่าขายแยกยังไง ราคาก็ยังไม่ทราบเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราค่อยดูตัวคีย์บอร์ดกันทีหลังนะครับ นะครับ มาถึงตัวด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นพลาสติก ทั้งหมดเลยนะครับ ตัว body ทั้งหมดตัวนี้ไม่มีส่วนไหนที่เป็น <laughs> อลูมิเนียมแทรกมานะครับ ตรงนี้กล้องนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแฟลช ข้างหลังก็เป็นพลาสติกสีขาว มีตา Samsung อยู่ตรงกลางนะครับ ครับ ยู ไอ ก็ยังเป็น Honeycomb ปกติ ตัวนี้ยังไม่มีตัว ยังไม่มี widget ของ Samsung มาให้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ยังเป็นแค่ตัว prototype อยู่เท่านั้นนะฮะ ซึ่งตัวที่วางจำหน่ายเนี่ยจะมีตัว widget ของ Samsung มาให้ด้วยนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็คือคีย์บอร์ดที่บอกกันไปเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ ก็ตอนนี้ยังไม่มีพิมพ์ไทยมาให้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นตัวต่อ เป็นพอร์ตที่เอาไว้ต่อกับ dock ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ซึ่งเนี่ยตรงนี้ก็ไม่มีตัวล็อก เป็น dock ลงเป็นพอร์ตโล่งๆเลยก็คือแค่เสียบลงไปเฉยๆ ซึ่งถ้าเกิดใครไม่ระวังเนี่ยก็อาจจะมีหลุดมือหลุดมือกันได้บ้างนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มคล้ายๆกับ ที่มาปรับให้กับเข้ากับตัว Android อย่างตัวพวก ePad Transformer นะครับ แต่ถ้าเทียบกับตัววัสดุแล้วเนี่ยผมชอบตัวของตัว ePad Transformer มากกว่า ครับด้านหลังเป็นโลโก้ Samsung ทั่วๆไปด้าน ครับ นะครับเวลาต่อก็แค่เนี่ยครับ ตั้งไว้อย่างนี้เฉยๆแล้วก็ตัวเนี้ย สังเกตดูดีๆว่ามันไม่มีทัชแพดนะครับเพราะฉะนั้นก็ ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากการพิมพ์งานเท่านั้นเวลาเราจะออกคำสั่งอะไรกับหน้าจอเราก็ต้อง ยังคงเข้าไป เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาอยู่ที่หน้าจออยู่ อยู่ดี นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับ แค่เอาไว้ให้ช่วยพิมพ์งานง่ายขึ้นเฉยๆคล้ายๆกับตัวคีย์บอร์ดของตัว Apple นะครับตัวนี้ นะครับ สำหรับการพรีวิวครั้งนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับก็เดี๋ยวเราลองชมรีวิวกันในโอกาสต่อไปนะครับ